ครับเช้านี้มากู้ใส่ พ่อล้วนที่ดักไว้นะครับ นี่ครับ กู้เสร็จแล้วได้อะไรบ้างดูดิโอ้ย แน่นอนเลยมีทั้งปูทั้งตะเพียน ตะเพียนน้อยอยู่ ครับ <laughs> ประมงพื้นบ้านครับ ในไร่เราเอง <laughs> นี่ครับยามเช้า อันนี้พ่อดักไว้ในคลองไส้ไก่ผมใช่ไหมอ่าไปดูดิตามไปดู ที่ดัก กุ้งดัก ปลาซิว ได้ไหม โอ้โห
ปู มีแต่ปู
นี่ ปู ส่วนมากปูนาครับ
กุ้งไม่มีนะมาคลองนี้ไม่มีกุ้ง
โอ้โห ได้กินปูดองได้กินปูดอง นี่ครับคลองไส้ไก่ที่ในไร่ ที่ทำไว้ว่าปีที่แล้วนะครับ ปีนี้อาหารธรรมชาติก็มาให้เราได้ กินกัน นี่พ่อดักมาสามวันซ้อนแล้วนะกินกันสามวันแล้วเนี่ย <laughs> ดูเราดูเหมือนไม่มีปูแล้วพ่อนะแต่กลายเป็นเยอะนะ แล้วอีกอันนึงอยู่ไหนนะ
นู่นเอาขึ้นมาแล้ว
นี่
แล้วก็ได้แต่ปูแต่
อ่า
คลองนี้ปูเยอะ
ปลาตะเพียนจะปล่อยมันโตก่อนไหมหรือว่าเอาไปกินเลย
ผมรู้มันจะทอดไอ้ทอดเมื่อวานนี้มันได้ไปมันก็ทอด
อ๋อวิธีเอาออกทำอย่างนี้ให้ปลดเชือก ที่ปมแล้วก็ หุบมันเข้ามา โอเคครับผม โอ้สวยงามสวยงามอาหารปลอด สารพิษในไร่เรา มีข้าวก็ เก็บเกี่ยวเสร็จแล้วนะครับ แต่ ยังไม่ได้ตีให้มันออกเป็นรวง นะครับ ครับ เดี๋ยวต้องคิดขอบต่อไปแล้วครับว่าจะเอายังไงต่อ โอเค ครับหากินแบบพื้นบ้านนะครับ ระบบนิเวศเรามีแล้วจำลองธรรมชาติมาได้แล้ว โอเคครับผมสวัสดีครับ